ทางเลือกสุดท้าย ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อว่าวายุ ซึ่งเป็นคนธรรมดาที่ชีวิตเต็มไปด้วยความเรียบง่าย เขาทำงานในไร่ข้าวโพดและอาศัยอยู่กับแม่ที่ป่วยหนักมาหลายปี ทุกวันวายุใช้เวลาในการดูแลแม่ของเขา และเขาเฝ้าฝันถึงวันที่แม่จะหายดี และชีวิตจะกลับมาสดใสอีกครั้ง วันหนึ่ง ระหว่างที่วายุกำลังทำงานในไร่ เขาได้พบกับชายชราแต่งตัวแปลกตา ชายคนนั้นเดินตรงมาหาเขาพร้อมกับยิ้มแปลกๆ ก่อนจะยื่นกล่องเล็กๆ ให้กับวายุ นี่คือสิ่งที่อาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล ชายชรากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น วายุมองกล่องนั้นอย่างลังเล มันทำจากไม้เก่าๆ ดูธรรมดา แต่แฝงความลึกลับบางอย่างเอาไว้ในตัว ในกล่องนี้มีเพียงสิ่งเดียวที่เจ้าต้องการมากที่สุด ชายชราเสริม แต่มันจะมาพร้อมกับสิ่งที่เจ้าต้องแลก สิ่งที่เจ้าควรคิดให้ดี วายุลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ด้วยความอยากรู้ เขาเปิดกล่องนั้นออก สิ่งที่เขาพบคือ กุญแจสีทองอร่าม ที่ดูเหมือนจะไม่มีที่มาที่ไป แต่กุญแจนี้จะพาเจ้าไปยังสถานที่ที่เจ้าอยากไปมากที่สุดในใจของเจ้า แต่ระวังให้ดี เพราะทุกทางเลือกมีราคาที่ต้องจ่าย ชายชราพูดจบก็เดินจากไป ในคืนนั้น วายุคิดถึงคำพูดของชายชรา เขาสงสัยว่าสถานที่ที่เขาอยากไปมากที่สุดคือที่ใด เขาคิดถึงชีวิตที่ดีขึ้น เขาคิดถึงสุขภาพของแม่ เขาคิดถึงทุกสิ่งที่เขาเสียไปในชีวิต ในที่สุด วายุใช้กุญแจไขประตูบ้านของเขา ทันใดนั้น เขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องสีขาวว่างเปล่า ในห้องนั้นมีเสียงสะท้อนของตัวเขาเองดังขึ้นว่า เจ้าจะเลือกสิ่งใด ชีวิตที่แม่เจ้าหายป่วยและมีสุขภาพแข็งแรง หรือชีวิตที่เจ้าเป็นคนร่ำรวยมีอำนาจเหนือทุกคน วายุตกใจและสับสน เขารู้ว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่สามารถย้อนกลับได้ แต่ก่อนที่เขาจะตอบ เสียงนั้นกลับพูดเสริมขึ้นมาอีกว่า แต่สิ่งใดที่เจ้าเลือก เจ้าย่อมต้องเสียสิ่งที่เหลืออีกข้างไปตลอดกาล วายุต้องเลือก แม่ผู้เป็นทุกสิ่งในชีวิตของเขา หรืออนาคตที่มั่งคั่ง และความสุขส่วนตัวของเขาเอง คุณคิดว่าวายุควรเลือกอะไร แล้วถ้าคุณเป็นวายุคุณจะเลือกอย่างไร ท้ายที่สุดแล้วชีวิตของเราก็เป็นเหมือนกล่องปริศนาที่ทุกการตัดสินใจนำมาซึ่งราคาที่เราต้องจ่ายเสมอ ชีวิตนั้นขึ้นอยู่กับทางเลือกของเรา แล้วคุณล่ะคิดอย่างไร